สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำข้าวผัดปูนะคะ ฝีมือคุณหน่อยนะคะ ตอนนี้บุ้งเป็นผู้ช่วยเตรียมของนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมไข่เตรียมอะไรต่างๆ แล้วก็ทำพริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลานี่เวลาเราจะทำถ้วยพริกน้ำปลานะคะสมมติเราจะเก็บใส่โหลนะคะสมมติเราล้างโหลมาเงี้ย วิธีการที่จะแบบว่า sterilize ขวดนะคะ ก็ควรจะเอาขวดไปใส่ไมโครเวฟสักหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อที่จะ
เธอถ่าย
ฆ่าเชื้อน้ำอะไรต่างๆนะ
ถ่ายตรงนี้ไหมเพราะว่าจะใส่ใช้ใช้น้ำมันกากหมู
อะไรนะ เดี๋ยวนะนะหนึ่ง
คือมันแปลกเท่าไหร่นะ
เอาอะไรมันเคลียร์ อะไรเคลียร์
จะทำมันหนึ่งนาทีเลยเหรอ
แล้วก็หนึ่งนาที นะคะนี่เอาละค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าผัดข้าวผัดปูสูตรไหนนะ อันนี้นะคะจะเป็นข้าวผัดปูสูตรคุณหน่อยนะคะ เนี่ยเรามาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ นะก็มีน้ำมันน้ำมันกากหมูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เนยหน่อยนึง แล้วตอนนี้ก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ หอมไหมหอม อยู่ขั้นตอนนะคะอืม อันนี้เป็นสูตรแบบประยุกต์นะคะ แม่บ้าน น่าจะเป็นแม่บ้านฝรั่งหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่เนยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะ ข้าวผัดปูสูตรเขานะคะ โอ้ นี่ปูเป็น เอ่อ jumbo lump crab crab meat นะคะ ไปซื้อมาจาก Restaurant Depot นะคะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาใส่ไข่ลงไปนะคะ กลิ่นหอมโชยเลยนะคะ กลิ่นหอมโชย
โอเคเขาบอกให้ใส่ข้าวไปนิดนึงก่อน นะคะว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ข้าวผัดปูต้องใส่พริกไทยเยอะๆนะคะจะหอม
อืม อันนี้ก็ดูสูตรของเขานะคะ ไม่เคยพบเคยเห็นเหมือนกันนะคะ <laughs> เขาทำแบบนี้นะ แล้วสูตรเขาเขาบอกเขาเขาไม่ใส่ ไม่ใส่หัวหอมนะคะ
ใช่ นี่แหละของแต้จิ๋วโอเคแล้วก็ใส่ข้าวไปเลย
ใส่ข้าวนำร่องไปก่อนนะคะ
ซีอิ๊วขาว
อือหือ
อย่างเดียว ไปค่ะซื้อผิดผิดขวด แล้วไม่ใส่ผิดขวด
อือหือ ใส่ซีอิ๊วขาว อันนี้เราดูสูตรแรกก่อนนะคะ เป็นสูตรข้าวผัดปูคุณหน่อยนะคะ นี่ นะคะ
นะคะ
ปูนี่มันยังเนื้อมันยังเย็นอยู่นะคะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเขาจะลงไปคลุกทีหลังนะเพราะข้าวผัดปูนี่สูตรของข้าวผัดปูเลยนะคะถ้าเป็นเมืองไทยนี่เขาจะใช้ปูนั่นเขาก็จะบี้ละเอียดเลยนะบางร้านตามสั่งไม่ทราบนะเขาบี้เนื้อปูลงไปผัดกับกับไข่กับข้าวจนเละก็จะไม่เห็นเนื้อปูนะคะแต่จริงๆข้าวผัดปูที่แบบว่าเอ่อที่เสิร์ฟตามร้านอาหารดีๆนี่เขาก็จะใส่ปูทีหลังนะคะเพราะว่าเนื้อปูจะได้ไม่เละนะคะเนื้อปูก็จะยัง
ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนิดเดียว เดี๋ยว รู้ว่าเจ๊กินไม่หวาน
ปกติข้าวผัดปูที่อร่อยนี่เรียกว่า ข้าวข้าวกับปูนี่แทบจะต้องเท่าๆกันเลยนะคะ
ใช่ใส่เนื้อปูบางส่วนก่อน
อืมใช่ แต่ปกติพี่จะแบบเอาปูใส่ไมโครเวฟให้มันอุ่นๆก่อนอืม อืม ก็คือเรียกว่าปูส่วนหนึ่งก็จะ ไปคลุกอยู่ในเนื้อข้าวนะคะ
ใส่ ใส่ไปนิดนึง
นี่ใส่ผงอะไรรสดี
ไม่ได้ใส่แว่นมาเหรอ โอเคถั่วโอเค หอมมากเลย
คุณหน่อยนี่ทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม ต้นหอม ไม่ไม่ใส่หมดนะ
แล้วแต่ค่ะ
ไม่ชอบกินหรือเปล่า
แล้วแต่แม่ครัวเจชอบกินต้นหอมดิบค่ะเราได้เตรียมต้นหอมดิบไว้แล้วนะคะ เพราะเสิร์ฟข้าวผัดปูเมืองไทยก็จะต้องใส่อ่าต้นหอม อ่าผักชีโรยหน้าใช่ไหมแล้วก็มีต้นหอมสำหรับขบเคี้ยวหอมสดนะคะ
หอมไหมหอมข้าวผัดปูยัง
นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ต้นหอม
อ่าเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
แตงกวา ต้องชิมค่ะเดี๋ยวไปชิมตอนนั้นนี้เลยก็ได้ไม่เอามันร้อนค่ะ
ไม่อยากชิมก่อนหนูจะเติมซีอิ๊ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันร้อนค่ะมันร้อนมันร้อน
ชิมเอง อืมพอ ผมแค่นิดนึง
อย่าเยอะนะคะมาก
อร่อย
เดี๋ยวมันจะเหม็นค่ะผัดไทย
ไม่ใช่
แสดงว่าอ่อนเค็มนะเพราะน้อง
ใช่
ไม่ทานเค็มเลย บางทีก็อ่อนเค็มจนแบบว่าไม่มีรสชาตินะเธอเอาให้มันพอดีพอดีแบบ
เค็มมากก็ไม่ดีนะคะ
แบบไม่ต้องปรุง นี่นะเพิ่งได้เตาใหม่มาบอกว่าโฆษณาว่าร้อนเร็ว กระทะเทฟลอนนะคะ โอเคถือว่าใช้ได้ข้าวแห้งไม่แฉะนะคะ
โอเค
กลัวมากเลยนะพวกที่ผัดข้าวผัดปูแบบว่า เอ่อแฉะนะคะ
โอเคเจ๊จัดมาแล้วก็เอาปูเอาปูโปะโอเค
เละตุ้ม โอเค
ละ
ก็เอาปูโรยดิ
ใช่โปะใส่จานมาเลยคนละครึ่ง อ่ะเจ๊จัดมา
โอเค เดี๋ยวฉันทำให้เดี๋ยวฉันจัดข้าวผัดปูใส่จานนะ
น้ำปลาพริก
โอเคเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดปูนะคะเดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะข้าวผัดปูเสิร์ฟมาอย่างสวยงามนะคะอันนี้เป็นมะกอกนะคะหายากนะแต่ว่าฟลอริดาเรามีปลูกนะคะมะกอกสดทานจิ้มกับพริกเกลือนะคะเตรียมมาแล้วนะคะ ข้าวผัดปูอร่อยมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ขอบคุณค่ะนะคะสูตรข้าวผัดปูนะคะผัดใส่เนยน้ำมันกากหมูนะคะใส่พริกไทยเยอะๆทานกับต้นหอมดิบนะคะต้นหอมสดนะคะแล้วก็แตงกวาอร่อยมากเลยอืม อืม อืม อร่อยมากค่ะ ปกติร้านข้าวผัดปูที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่เคยไปทานเลยนะคะ คือร้านอยู่ที่หนองมนนะคะจะเป็นร้านห้องแถวอยู่ตรงหัวมุมอ่ะ ร้านนี้นะคะเคยไปทานแล้วอร่อยติดใจมากก็เลยจำได้ว่าสิ่งที่เขาทำให้อร่อยให้เขาข้าวผัดปูของเขาอร่อยคือข้าวกับเนื้อปูนี่ครึ่งครึ่งเลยนะคะ คือเรียกว่าเอาหกสิบสี่สิบแล้วกันคือเนื้อปูเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันถ้าเกิดคุณขัดข้าวผัดข้าวผัดวิญญาณปูเนี่ยนะคะมันก็จะได้แค่กลิ่นปูขาวๆนะก็จะไม่อร่อยนะยอมขายแพงนิดนึงแล้วก็ใช้ของดีแล้วก็ใส่ปูเยอะหน่อยหนึ่งก็จะได้ข้าวผัดปูที่อร่อยเลิศรสนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขอรับประทานอาหารต่อนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ใครว่างก็ไปซื้อทานเอ่อซื้อปูได้นะคะที่ Restaurant Depot ก็ขายไม่แพงนะคะก็คลิปที่แล้วก็ทำไปว่าไปซื้อของซื้อของที่ Restaurant Depot ปูกระป๋องเท่าไหร่นะ twenty-two dollars something
นี่แบบ นี่แบบ
เนี่ย ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะคะ ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะแล้วก็เป็นฝีมือคนผัดนะจริงๆพูดตรงๆนะเนื้อปูเนี่ยมาเปิดเปิดเนื้อปูใส่กระป๋องนะมาคลุกกับข้าวใส่น้ำปลาพริกป่นนิดหน่อยนะโอ้โหอร่อยเด็ดค่ะนะไม่ต้องผัดข้าวผัดก็ได้แต่ว่า
ทำไข่เจียวก็อร่อยไข่เจียว
ไข่ไข่เจียวปูอ่ะอันนี้หลายคนก็ชอบกัน แต่ว่าพี่บุ้งนี่ข้าวผัดปูนี่ เออปกติก็เป็นคนสามีเคยบอกว่าผัดข้าวผัดปูอร่อยที่สุดสามโลกนี่เจอน้องหน่อยก็ผัดอร่อยมากนะคะ อ่าโอเคขอบขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ